หลังจากที่เราหงายท้องตู้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับใส่ขาก็จะเป็นแบบนี้ฮะให้เราคลายน็อตด้านหน้าตรงนี้ออกนะครับ นะแล้วก็รวมถึงรอบๆตรงนี้นะแต่สองตัวหลังตัวนี้นะครับสองตัวหลังตรงลูกยางตรงนี้ เราไม่ต้องคลายนะแค่ว่า แค่เราคลายเฉพาะแค่รอบๆแค่นี้เองแต่เหลือแต่เหลือเฉพาะฝั่งหลังไว้นะครับ เสร็จเสร็จเรียบร้อยปุ๊บลูกค้าก็ดึงด้านหน้านี้ออกนะครับ นะ ดึงดึงด้านหน้านี้ออกปุ๊บมันก็จะเผยออกมาเป็นแบบนี้ละ นะครับ พอเผยออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อ่าที่ผมทำไว้มันก็จะมีไม้อยู่สองอันนะครับ มีไม้อยู่สองอันนะครับหรือถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องใช้ไม้ลูกค้าให้ใครจับไว้ก็ได้นะแต่ว่าเอิญถ้าผมทำงานคนเดียวผมก็จะมีไม้อยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ให้ลูกค้าทำการยกนี่ขึ้นนะครับอ่า นะครับยกขึ้น นะ ครับพอยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะฮะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่าไอ้ที่ว่าลูกค้าดึงตัวตั้งเวลาออกเมื่อกี้หลังจากที่เราปลดน็อตแล้วแต่ทีนี้ผมไม่ได้ปลดให้ดูนะแต่ที่ว่าปลดน็อตเสร็จแล้วลูกค้าก็มาดูจากด้านหลังของเขา นี่คือด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ นะครับก็ดึงสายตัวนี้ออกมาแล้วดึงสายตัวนี้ออกมานะครับเนี่ย เนี่ยของคือของเขาจะมีสายอยู่สองเส้น นะตามตามตามรูปแบบนี้เลยนะครับ ตามรูปแบบนี้เลยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ลูกค้าก็เอาใส่ไปเหมือนเดิม นะเอาใส่ไปเหมือนเดิมคือรูปร่างหน้าตาเขาเขาก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้ นะแล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไป ขันขันน็อตที่รูนะฮะอ่าเวลาขันน็อตที่รูปุ๊บว่าให้เราสังเกตตัวนี้ด้วยว่าเราถอดออกมานี่ตัว off มันจะต้องอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเวลาเราคว่ำตู้แล้วตัว off จะอยู่ข้างล่าง นะครับอ่าขั้นตอนง่ายๆเองครับขอบคุณครับ